สวัสดีครับชาวกันมาทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ปี 2568 นี้นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้ จะ เอากล่องนี้มารีวิวกันดูนะครับ เป็น High Grade RX77-2 gun cannon นั่นเอง จริงๆ กล่องนี้อยากจะประกอบนานแล้วแต่ ติดคิวหลายๆอย่าง ไปโดนเลียวเกตมาก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดดูกันเลยชุบ ตัวนี้เป็นกันพาที่ออกมาตอนปี 2015 นะครับ ก็ เฮ้ย10 ปีพอดีเนาะ2015 ชิ้นแรกที่เจอโอ้มี part ใสโอ้สีเขียวสวย เป็น part ใสนะครับ แล้วก็มีแผง polycap ไม่มีไม่เยอะนะ แล้วก็ แผงสีเหลือง กิฟฟี่ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็เป็นแผงสีน่าจะเป็นซ้ายขวานะครับ จากที่เห็นเนาะ เบิ้ล แล้วก็มีสติกเกอร์มันสติกเกอร์ใสมานะครับ แบบนี้ เขาจะมีเป็นหมายสติกเกอร์จะเป็นหมายเลขเฉยๆนะ แล้วก็เป็นแผงสีแดง ไม่มี multicolor ฮะ แล้วก็เหมือนสีขาวที่ผมเห็นเนี่ยมันจะไม่ขาวจัวนะ มันจะออกอมเขียวนิดนึง โอเค มีไม่เยอะประมาณนี้3ถุง ถุงละประมาณ2แผง เท่าที่เห็นไม่มีสติกเกอร์ฟอยล์นะ โอเคใบต่อครับประมาณนี้เลย ก็ตาม step ของ high grade เนาะจะเป็นกระดาษแผ่นเดียว ฝั่งหนึ่งจะเป็นภาพรูปภาพสี แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวิธีการต่อ มีไม่เยอะ มี3หน้า เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็น4หน้านะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ unbox เดี๋ยวเราไปประกอบดูกันเลย เพียง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเป็นชิ้นส่วน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารวมกันนะครับ ชิ้นส่วนไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยากนะครับ ง่ายๆเลย ไม่เยอะไม่ซับซ้อนต่อเพลินๆประมาณ ผมว่า ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วนะ อันนี้คือรวม หยอด panel line แล้วก็เช็ดออกเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหน่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่รีบร้อนนะแบบเก็บเกรดเก็บอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆเพลินๆ นะครับ ชิ้นส่วนไม่ซับซ้อน แล้วก็ไอตัวพวก panel line ตัวลายอ่ะ มันไม่เยอะ ก็สมกับเป็น high grade นะ คือผมแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันต่างจาก high grade หมายทั่วไปหมายถึงว่า มันเป็นรุ่นปีใหม่ๆอ่ะ <coughs> ปี10 ปีที่แล้วเงี้ย ผมก็ ถือว่าใหม่นะสำหรับผมนะ ดีไซน์มันดูเฉยๆก็จริงเรียบๆนะครับ แต่ว่าตัว mechanic มันก็ ก็ยังรู้สึกโอเคอะ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนจนงง อ่ะประมาณนี้นี่แบบนี้ มันมีสติกเกอร์มาให้นะ แต่ว่าผมว่าผมยัง ไม่ติด เพราะรู้สึกว่าตัวเนี้ย ผมว่าถ้าทำสีน่าจะสวย แล้วก็ไม่น่าทำยากด้วย นี่อย่างนี้ ทุกอย่างติดง่ายไปหมดเลยอะ ดิ ดูง่ายไปหมดเลย ปึ๊บ มือขวาผมยังไม่ได้ติดไอ้นี่นะ ติดมือนะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะ เป็นมือถือปืน คือมือเขาจะให้มา เดี๋ยวกันดูกันสองแบบ เป็นมือกำ กับมือแบ มือแบเนี่ยเหมือนจะเอาไว้ ทำท่ายิงปืนแบบนี้ เนี่ย คุกเข่าลงไปแล้วก็ มองเห็นไหมเนี่ย ก็มือกำก็คือ จะถือปืนมันต้องแกะออก แบบแกะออกนี้แล้วก็มา ใส่ไปเลยดีกว่า มันไม่มีเดือยอะไรเลยนะสำหรับปืนเนี่ย คืออัดเข้าไปอย่างนี้เลย ก็ได้มือถือปืนมาแบบนี้ เท่าที่เห็นคือปืนมันไม่สามารถ เก็บได้ เก็บไว้กับตัวไม่ได้ คือต้องถือไว้ตลอดนะครับ แล้วก็จุดที่อาจจะคนชอบความเหมือนแล้วกัน อาจจะติดนิดนึงก็คือตรงด้านข้างตรงนี้ อาจจะต้องเป็นแต้มเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงส่วนไอตัว วาลแคนเนี่ยไอปืนที่มันอยู่ตรงหัวเนี่ย ก็คืออาจจะต้องเอาสีเหลืองมาแต้มนะนี่แบบนี้ ซึ่งเนี่ยมองเห็นไหม ซึ่งของแล้วก็ตรงนี้ ซึ่งในกล่องเนี่ยไม่มีสติกเกอร์สีเหลืองมาให้นะครับ ก็อาจจะต้องมาทำสีเอง ไม่ใช่อ่านละก็คือต้องมาทำสีเองนะครับ แต้มสี ประมาณนี้ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ปืนตรงไหล่นี่มันไม่ได้ติดกับ backpack เหรอวะ คือถ้าเราเคยดูในอนิเมะกันเนี่ยเหมือน พอมันยิงเสร็จอะตู้มแล้วมันก็มีควันออกตรงเนี้ยหรือออกข้างล่างไม่รู้ผมจำไม่ได้ จริงๆมันคิดว่ามันน่าจะเป็นอันเดียวกันนะอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมา โอเคเรียบร้อย ดูแคบไปเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่มือข้างนี้ คืออาวุธเขาที่เขาให้มาคือมีแค่นี้เลยนะมีปืนแล้วก็ปืนตรงนี้แล้วก็ปืนตรงไหล่ ไม่มีบีไม่มีอะไรมาโล่ก็ไม่มี นะครับสำหรับกันแคนนอน ประมาณนี้เลยนี่อ่ะเรียบร้อย ผมว่าสัดส่วนสวยนะสีก็สวยเอาจริง ไอตัว part ใสตรงตาก็สวยสีแดงก็เป็นแดงโอเคมันไม่ใช่เป็นแดงแจ๋นะมันจะออกอมส้มส้มนิดนึงผมว่าน่าจะอิงตามอนิเมะแหละ สีเทาก็สีเทาธรรมดานั่นแหละ ไม่มีอะไรหวือหวา อ๋อเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับ ส่วนหัวเนาะก้มเงยได้แบบนี้จะหันข้างหันขวาหันซ้ายหันขวาก็คือประมาณนี้จะติดปืนแล้ว ต่อให้ยกปืนออกก็หันได้ประมาณนี้เนี่ยติดปีกหมวก ปีกหมวกไหมมันอารมณ์มันเหมือนหมวกเบสบอลนะ ตรงเนี้ยติดปีกด้านบนแล้วเนี่ย ข้างหลังระวังนะครับมันจะเป็นเสาอากาศ2อันอย่างเงี้ยเวลาจับระวังนะผมว่ามันบาง แอบบางอ่ะจับไปจับมามีโอกาสหักได้นะระวัง หัวก็ประมาณนี้แหละเนี่ยหมุนได้ประมาณนี้ไม่มากไม่หมายก้มเงยได้ก็นิดหน่อย แต่ว่ามันน่าจะเงยหน้าได้เยอะอยู่นะเพราะว่ามันต้องมีท่าแบบ ลงไปนอนยิง ประมาณนี้นะครับเอาปืนแล้วกันนะปืนด้านข้างเนี่ยไอ้ shoulder cannon เนี่ยก็ แบบนี้ ลงต่ำได้แบบนี้ แล้วก็ เงยได้สุดก็คือ 90 องศาไหม ประมาณนั้น โอเคสำหรับแขนนะครับ ตรงนี้เป็น ball joint ข้างในมันเป็นpolycap นะ มันสามารถ บิดออกมาได้นิดนึงแบบเนี้ย เห็นไหม แวบออกมาได้แบบนี้นิดนึงนิดนึงจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงไหล่นี่หมุนได้ 360 องศาอยู่แล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขอเอามือนี่ออกก่อนนะ มันเกะกะ แวบ แล้วก็ต้นแขนก็หมุนได้ 360 องศานะครับ เป็นจอยแบบนี้โอเค ส่วนข้อศอกนะครับ เนี่ยเหมือนที่อย่างที่ผมบอกคือดีไซน์มันอาจจะดูเก่าแต่ mechanic มันก็โอเคนะ ดูดิ ข้อศอกนี่คือพับได้สุดเลย คือต้นแขนตรงนี้ชนไหล่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าศอกด้านหลังคือติดเลยนะ พอลงมาปุ๊บจึ๊ดติดแบบนี้เลยตั้งตรงแดวแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ส่วนมือนะครับ เป็น ball joint เหมือนกัน ผมให้ดูข้างนี้แล้วกันนะข้างนี้มันถือปืนอยู่ ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับบอลตัวจอยค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความแน่นอยู่นะ ไม่เหมือนแบบบางตัวที่จอยประมาณนี้แหละ แต่คือข้างในมันหลวมไม่แน่นเลย นะครับ ก็นานๆไปก็อาจจะคือหมายถึงว่าคือสมมติถ้า pose ถือปืนไว้นานๆนะก็อาจจะ ยังไม่ค่อยมีโอกาสที่จะร่วงได้ สมมุติว่าถือท่านี้นะ สมมุติว่าเราตั้ง pose ไว้แบบนี้ คือบางตัวที่มันจอยตรงนี้ไม่ดี มันจะปืนมันจะร่วงห้อยออกมาเงี้ย ซึ่งดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ด้วยผมว่าด้วยจุดขยับที่มันตรงจอยมืออ่ะมันไม่ได้เยอะมาก ด้วยแหละ มันทำให้มันก็ค่อนข้างแข็งแรงดูดิ มันขยับได้แค่เนี้ยเวลาถือปืนเต็มที่เวลาปืนตกก็ตกประมาณนี้ ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับขอโทษแล้วกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับแขนเนาะสำหรับ body นะครับ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาไม่ได้เลย อ๋อได้นิดหน่อย นี่ดูตรงเอวนะ เห็นไหม ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย หรือมันอาจจะแน่นอยู่วะ ผมว่าได้มันได้แหละได้นิดหน่อย นะครับแต่มาด้านหน้า ได้อีกนิดนึง มันรู้มองเห็นไหมนะเห็นไหมข้างหลังมันจะยืด ได้อีกนิดนึงนี่แบบนี้ โอ้ยเนี่ยมากกว่านี้ก็หลุดแล้ว นี่ให้ดูตรงนี้แล้วกัน เห็นไหม เอี้ยวมาด้านหน้าได้ นิดนึง นะครับ ตรงระหว่างตัวท่อนบนกับท่อนล่างก็เป็นจอย ball joint ธรรมดานะครับ ส่วน skirt หน้านะครับ เปิดได้เกือบสุด หมายถึงว่าเกือบจะชน body ด้านบนนะครับ แล้วก็มันเป็นบานเปิดคู่นะ ถ้าใครอยากจะทำแยกก็ไปตัดเดือยด้านในออกนะครับ ที่มันลิงก์กัน skirt หลัง fix ติดตายขยับไม่ได้ skirt ข้าง เป็น C-clip ขยับได้นิดหน่อย แบบนี้เลย นิดหน่อยจริง นี่แบบนี้ เดือยขานะครับ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเว้ย เดี๋ยวผมขอลอง คือเหมือนกับแบบ มันสามารถทำแบบนี้ได้นะ ให้ขาข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ อย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันเป็นเดือยตรงกลางแบบเนี้ยแล้วก็ยึดขาสองข้างใช่ป่ะถ้าด้านในด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งก็จะต่ำอย่างเงี้ยโยกกันมาโยกกันมาอย่างเงี้ย <laughs> ก็แปลกๆดีว่ะ อันนี้คือเดือยที่ติดกับตัว body นะ นี่แบบเนี้ย นะผมขยับขาข้างนึงอีกข้างนึงมันก็ต้องขยับไปด้วย โอเคขานะครับหมุนขึ้นมาได้แบบนี้ก็ติด skirt แล้ว โอเค ส่วนหัวเข่าพับออกมาพับมา ก็กลางๆไม่ถึงกับ90องศาไม่ถึงกับ แบบนี้มันเข้ามาได้อีกแต่มันจะติดไอตัวเกาะด้านนอกแล้วตรงต้นขากับเกาะด้านนอก ชนแล้ว โอเคนะครับ มาได้แบบนี้โอ้ก็ดีนะได้แบบนี้เลยเหมือนเขาเรียกว่าอะไร90องศาเป็นฉากอ่ะ แล้วก็ ถอยหลังได้แบบนี้นะครับ ก็ติด skirt หลังคือถ้าไม่มี skirt หลังก็คือน่าจะหมุนไปได้สุดแหละ หัวเข่าเราก็ดูนะเป็น2 step แบบนี้ ไม่ได้มีกิมมิกอะไรนะตรงกงตรงเกาะเนี่ยด้วยความเป็น high grade อะผมจับขยับอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรร่วงไม่มีอะไรหลุดนะความแข็งแรงก็โอเคเลยดีเลยแหละ ค่อนข้างแน่นแน่นหนา นะครับฝ่าเท้าเป็น ball joint มันเหมือนมี2 step นะมี ball joint ตรงระหว่างข้อเท้ากับ ตัวเกาะขานะครับแล้วก็จะมีตัวฝ่าเท้าที่มันสามารถเลื่อนมาด้านหน้าได้นิดหน่อยแบบนี้ ประมาณนี้ส่วนไอ้ตรงข้อเท้าก็ประมาณนี้ ความแข็งแรงก็ ยืนได้นะครับปกติ เยี่ยมเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเจ้า High Grade Guntank ผมว่าดีเลยนะเอาจริงๆคือตัวเนี้ย ผมว่ามันน่าเอาไปทำสีมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งคือพื้นที่มันใหญ่แบบนี้เห็นปะพื้นที่ใหญ่ มันหัดพ่นได้ดีเลยแล้วก็สีไม่เยอะนะครับมีเอาจริงหลักๆคือมีแค่3สีเลยมีแค่เทา แดงแล้วก็ จะเรียกว่าขาวไหม คือจริงๆผมว่าเหลืองเนี่ยเป็นสีพลาสติกเดิมก็ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรสีก็โอเคอยู่แล้วแต่สีเทาเนี่ยน่าไปทำเป็นสี steel หรือไม่ก็ gunmetal นะน่าจะเจ๋งน่าดูเลย มันเพิ่มมูลค่านะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมบอกคือเหมือนดีไซน์มันดูเก่าแต่ mechanic เขาทำดีเพราะว่าดูจากพวกไอ้ร่องรอยต่ออ่ะมันไม่ค่อยชัด เนี่ยอย่างมือตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะเป็นสองฝั่ง พลาสติก2ชิ้นน่ะมาประกบกันอันนี้คือเขาก็หล่อมาเป็นวงกลมเป็นท่อแบบนี้เลยทำให้มันไม่เห็นรอยต่อเห็นไหมอย่างขาด้านหน้าแบบเนี้ย ขาด้านหน้าอย่างเงี้ย ต่อให้มันเป็นรอยต่อก็จริงเขาก็ทำร่องมาให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นลายของมันเป็นลายของมันเฉยๆครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคืออันเนี้ยมันเป็นชิ้นเดียวนะตรงต้นขาเนี่ยเป็นพลาสติกชิ้นเดียวแต่เขาก็เซาะร่องมาให้มันดูเหมือนแบบเป็นลายเป็นอะไรเงี้ย ก็โอเคเลยเนี่ยแบบเหมือนก็ซ่อนรอยอ่ะซ่อนรอยต่อได้ดีนะครับ มันก็จะมีบ้างอย่างเช่นตัว backpack เนี่ยก็จะเห็น แต่ก็ผมว่าไม่ได้สำคัญแล้วมันเป็น high grade อะเนาะ อย่างปืนเนี่ยก็จะมีบ้างแต่ผมว่ารอยประกบมันดีนะมันค่อนข้างชิดแน่นมากเลยถ้าไม่ดูใกล้ๆก็อาจจะไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยเห็นกันไหมรอยต่อตรงปืนเนี่ย ไฟมันสว่างไปไหม เนี่ยมองเห็นไหม ผมว่าก็ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ ไม่เห็นนะ ก็ถือว่า ทำมาดีนะคือ feel อ่ะมันเหมือนจะเป็นโมเก่าเว้ยแต่ผมก็ว่าไม่รู้สึกว่ามันเก่ารู้สึกว่ามันมีการพัฒนาแล้ว ตัวแบบ สัดส่วนอะไรเงี้ยก็ดูโอเคดูดีนะครับผมว่าตัวมันไม่ได้สูงมากนะแต่คิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับไอตัวกันดั้มแหละ ประมาณนี้สำหรับการ รีวิวเจ้า high grade กันแทงไม่ใช่กันแทง gun cannon ตัวนี้นะครับ ก็ขาดตกบกพร่องอะไรไปก็แนะนำติชมได้ในคอมเมนต์นะบางทีผมก็ลืม ไปว่า มันมีอะไรอีกที่คนอยากรู้เอาผมพูดตามที่ผมเจอแล้วกันที่ผมเคยต่อที่อะไรมาต่อเนี่ยตัวนี้ต่อไม่ยากมือใหม่ก็ได้ต่อได้สนุกนะครับแล้วก็แข็งแรงแต่พวกจอยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าต่อไปมันจะง่อยหรือเปล่าเพราะเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มนิ่มละบางจุดนะมันก็เริ่มนิ่มละแต่ผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้า High Grade RX77-2 Gun Cannon ตัวนี้นะครับก็ขอบคุณในการติดตามรับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่กันพาตัวหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย